วันนี้มาพบกับ TOYOTA HILUX VIGO 2.7J ปี 2012 วัยรุ่นสร้างตัวที่มองหาอาชีพอยู่นะคะ วันนี้เลยค่ะ สุดคุ้มกับราคาผ่อนเบาๆเพียง 3,000 กว่าบาท วันนี้นะคะมาดู detail รถกันค่ะ สวยๆ แบบนี้กระจังหน้าสีดำสวยๆ พร้อมโลโก้สีโครเมียมตัวใหญ่ ๆ แบบนี้เลยลูกค้าคะไม่พอลูกค้าขาช่องลมด้านล่างเราตัดให้เป็นสีดำสวยๆ แบบนี้เลย พร้อมไฟหน้าใสๆไฮโดรเจนแบบนี้ส่องสว่างชัดเจนมากๆ ลูกค้าคะสีของเราตัวนี้เป็นสีบรอนซ์ทอง สีแท้จากโรงงานเลยนะคะ ลูกค้าคะมาพบกับด้านในมาพบกับล้อของเราก่อนลูกค้าคะล้อของเราตัวนี้เป็นล้อกระทะแท้พร้อมยางปีใหม่ให้ด้วยเลยนะคะ มาด้านกระจกข้างของเราตัวนี้เป็นสีดำ สวยๆแบบนี้เลย พร้อมกับโลโก้นะคะ สวยๆแบบนี้เลยด้านข้างนะคะ พร้อมกับที่จับสีดำ สวยๆแบบนี้เลย ของเรานะคะ เราให้ตู้ตัดใหม่ตรงรุ่น2 เมตร 10 พร้อมจดทะเบียนลงเล่มให้เรียบร้อย พร้อมวิ่งงานได้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะลูกค้าคะเป็นเครื่องเบนซินไม่พอเดี๋ยวมาดูด้านหลังกันลูกค้าคะเราพร้อมติดแก๊สให้ลูกค้าไปวิ่งแบบสบายๆกับราคาเบาๆด้านล่างเลยเห็นไหมของเราติดแก๊สให้เรียบร้อยลูกค้าคะ ไม่ต้องกลัวตัวนี้ได้ไปคุ้มมากๆเดี๋ยวเราจะเปิดดูตู้ตัดใหม่ให้นะคะ ด้านในนะคะของเรา สวยๆแบบนี้เลยไม่ต้องกลัวค่ะ ไม่มีรั่วซึมอย่างแน่นอน เราพร้อมอัดไม้ 4 มิล บอกแล้วลูกค้าขา ผ่อนเบาๆ แถมวิ่งงานได้ยาวๆโอ้โหคันนี้บอกเลยคุ้มมากๆลูกค้าที่มองหาอาชีพอยู่ไม่ต้องกลัวเลยว่าอุ๊ยจะต้องผ่อนหนักจะต้องอะไรคันนี้บอกเลยตอบโจทย์ลูกค้าอย่างแน่นอน ดูด้านหลังของเราสวยๆแบบนี้เลยลูกค้าค่ะ พร้อมโตโยต้าพร้อมโลโก้ Hilux Vigo ด้านนี้นะคะ สวยๆแบบนี้ไฟท้ายแจ่มๆบอกเลยว่าสวยมากมาดูสีรอบคันกันลูกค้าค่ะคันนี้ไม่มีสีไม่มีรอยขีดข่วนใดๆ ก็อาจจะมีเล็กน้อยของการใช้งานของคนเก่ามา แต่รับรองได้ว่าคันนี้สวยจริงๆ ตู้ก็ตัดให้ใหม่สวยๆแจ่มๆแบบนี้เลย มาดูด้านในกันลูกค้าค่ะด้านในของเรานะคะ ตัวนี้บอกเลยว่าใหม่มากๆดูนะคะคันนี้บอกเลยสวย เป็นไงคะ ด้านในเป็นสีดำพวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัย power บอกเลยสวยมาก คันนี้เพลงก็เพราะวิทยุใช้ได้ปกติลูกค้าค่ะแอร์ก็เย็น บอกเลยคันนี้ไม่ดูไม่ได้แล้วไม่จองไม่ได้แล้ว สำหรับลูกค้าที่ดูรถเป็น นี่ค่ะ น้องนี้จะพามาดูเม็ดอาร์ค ของเราสวยๆแบบนี้ไม่มียู่ไม่มีบี้บอกเลยว่าสวยมากๆเม็ดเรียงสวยเหมือนเดิม ลูกค้าคันนี้นะคะเป็นเครื่องเบนซินพร้อมติดแก๊สให้ลูกค้าไปวิ่งงานกันแบบจุใจไปเลยคันนี้นะคะราคาน้อง เบาๆนะคะบอกเลยถ้าบอกแล้วจะตกใจอุ้ยทำไมมันถูกขนาดนี้รถดีรถถูกล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์นะคะคันนี้ค่าตัวน้องเพียง 199,000 บาทผ่อนเบาๆเพียง 3,000 กว่าบาทเท่านั้นค่ะสนใจนะคะติดต่อเบอร์น้องนี้ด้านบนได้เลยค่ะ 064-148-1195 น้องนี้ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์ค่ะ